ดูนี่ดูเพื่อนเพื่อนดูมือเพื่อนฉันเป็นไง
นะ เออ ไง
เหี่ยวยันเล็บ
เหี่ยวยันเล็บเหรอนี่ แฟนฉันนี่เหี่ยวยันฟันเลยเนี่ย
อิจฉาพวกแกจริงโอ้โหเฮ้ย สังเวียนบอกแล้วไงมึงอยู่บ้าน
โอ้โหเดี๋ยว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 เบิร์ดเบิร์ดเมียชื่ออะไรนะ
สังเวียน ตามแต่น่าอิจฉานะเว้ย
อิจฉาเรื่องอะไร
มองยังไงก็ดูดีผู้หญิงอะไรไม่รู้ยิ่งสวยยิ่งแก่
ยิ่งแก่ยิ่งสวย
เอออิจฉามึงกูบอกให้ปล่อยไงเดี๋ยวกูถีบหล่นไปนู่นเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ถามจริงเอ็งไปเจอได้ไงเพื่อนเนี่ย
สวนหลวงรอเก้าไง
ไปเจอสวนหลวงรอเก้าเพื่อน
สวนหลวงรอเก้าใช่
ไอ้นายไปทำอะไรอะ
ฉันก็ไปวิ่งออกกำลังกายนั่นแหละ
แล้วแฟนเองอะ
ลำไทยเก๊กอยู่ แตงโมหนึ่งใบอะไรแตงโมขาซี่ เออจัดปาร์ตี้กันแบบนี้นะเว้ยมันต้องแบบเออให้มันแบบว่าคึกคักกันหน่อยสิวะใช่ป่ะ
โอ้ยแจงอีกเกล
เอาแตงไทยกินอะไรลูก
ใครอะ
เนี่ยมาแจงแตงไทย
แจ๊ ไหนแต่งไทย
เนี่ยแตงไทย
นี่หน้าเลยไปแต่งร้านเลย
แตงไทยก็บอกกับหลานโตเร็ว
แต่ทำไมหน้าขาวหมดเลยอะ
โตเร็ว รับงานนะดิพี่
งานอะไร
วงไม่ว่างมือคีย์บอร์ดก็ลามือกีตาร์ก็ลาก็เลยโชว์ละครใบ้กันเลยสามคน
โชว์ละครบ้านยังไงวะ
ก็เลยละครใบ้เหมือนฝรั่งเขาเล่น
ไหนขอดูดิขอดูดิขอดูดิ
ฮะ
ขอดูหน่อย
กูไม่น่าพูดเลยเนี่ย
ขอดูนิดนึงขอใบ้ขอดูนิดนึง
ฮะ
ขอดูหน่อย
ละครใบ้คือแบบไม่มีเสียงอ่ะ
เออขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อ่าหนึ่งสองสามไป เดี๋ยวนะถามนี่นะอายลูกอายหลานให้ดูบ้างไหม
ครอบครัวเองแต่งงานน่ะ
เออผมขอเต้นโชว์แบบว่า slow ซบแล้วกัน
ขอดู
นะขอเพลงแบบซึ้งๆหน่อย slow ซบ โอ้ยนี่ก็เล่นจริง โอ้ยแม่ มือไม้แม่มาเลยเลยเนี่ย
กูไม่อยากดูคู่นี้ไม่อยากดูคู่นู้น
เฮ้ย เบิร์ด
อะไร
แล้วเมียนายทำอะไรได้วะ
น้ำหน้าอย่างมัน โอ้โห
ขอดูได้ไหมแบบโคโยตี้ล้างรถ
ไปดิ
ดนตรีมา
พอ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  กูจะอ้วก อุ้ยนั่งตักพ่อด้วยน่ารักอ่ะ
แล้วแล้วเรียนที่ไหนตอนนี้เรียนที่ไหนอะ
ลมดีๆลมดีๆ แต่พักหลังไม่ให้มารอรถหน้าหมู่บ้านแล้ว รอหน้าร่วมดีได้ร่วมกตัญญูเก็บไปทุกทีเลย